พูดถึงใส่บาตรวันนั้นเป็นไง
ฮะ
ที่เราไปใส่บาตรนะ
ใส่บาตรพระบ่นเลยดิ
พระบ่นเรื่องอะไร
มาทุกครั้งก็ใส่แต่บาตรใส่แต่บาตรทำไมไม่มาคนละร้อยล่ะวัดเราจะได้รวยสักที
ใช่ วัดไหนเนี่ยนี่วัดไหนเนี่ย
วัดสแมนพระฝรั่ง มึงนี่ลองภูมิกูแต่เช้าเลยนะ
ใส่บาตรเคยใส่บาตรไหม
เคยใส่บาตรนะฮะ
วันนั้นใส่บาตร
เมื่อวานนี้เองครับอาจารย์ ฝนก็ตกหนักไงเสร็จปั๊บโอ้โหเอาละเราเองก็บอกกับหลวงพ่อว่าเนี่ยผมเนี่ย
ใส่รองเท้าเอารองเท้าใส่บาตร
รองเท้ามึงจะแย่งมึงจะแย่งมึงจะแย่งกูเล่นทำไมเนี่ย นี่ก็สะกิดกูใจตั้งเข้าตั้งเข้าตั้งเข้า พอกูจะเข้ามึงก็ขัดกู ไม่มีที่ยืนสังคมแล้ว
นี่ เหน่งมีปัญหามาให้ทาย สัตว์อะไรโง่ที่สุด
ลิง
ไม่ใช่
หมูซ้ำซัน
หมูซ้ำซันเก่งมากเก่งมาก
นี่ดีกว่าไม่เอี่ยมเลยรับรองไม่มีใครทายถูกมา ผักอะไร ขี้น้อยใจอ่ะ
ผักบุ้ง
ไม่ใช่
ผักกาด
ผักคะน้า
ไม่ใช่
ผักกระเฉด
ไม่มีทางถูกกันวันเนี้ย
ผัก
เคยได้ยินแล้ว
ผักวางประกังพุ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรขี้น้อยใจ
ผักอะไร
อะไรอ่ะ
เนี่ยลูก
มะละ
มะละขี้น้อยใจไง
มะละไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาห่วงกับฉัน มะละไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาห่วงกับฉัน
เฮ้ยอันนี้เป็นไง
เอาจริงนอกดีกว่าเอาจริงนอกดีกว่าเอาจริงนอกดีกว่า
เดี๋ยว
แขกรับเชิญ
วันนี้ใครมาครับนคร
ฮะเพื่อนกูเอง
โอ้วิทย์มาเหรอ
วิทย์ไม่ใช่เพื่อนนะพ่อ เพื่อนกูน่ะไอ้ดม
อ๋อ
ไอ้ดมเลย
เพื่อนกัน
อุดมสุขอุดมสุขอุดมสุข
เปิดแล้วดีกว่า
อ้าวมาแล้ว เพื่อนกันเลยแตงโม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแตงโม
ที่แท้ก็ใครนี่เอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ้อยใจ
เอาละนั่งครับนั่งก่อนเลยมา
นั่งลูก
เฮ้ย ทักทายกันอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยเพื่อนกันดิดูดิ
เป็นไงบ้างครับผมไม่ได้กลับมานานเลยนะครับผม
กลับมาอีกครั้งหนึ่งไง
ว่างว่าง
แล้วตอนนี้ลูกที่แบบเป็นลูกคุณทำตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ขวบ5 เดือน
5 เดือนน่ารักนะน่ารัก
ได้มาจากไหนหนูลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรมได้มาจากท้องของเพื่อน
อ๋อ
ก็เป็นแม่ร่วมกันเป็นแม่ร่วมกัน
ดีเขารักเพื่อนนะ
ลูกบุญธรรมแล้วลูกบุญธรรมเราอะไม่ใช่ลูกบุญธรรมนี่ลูกที่
เมียที่ไม่ได้แต่งอะเหรอที่วันนั้นเล่าอะนะ
ที่สุพรรณอะโรงพยาบาลนางบวช
ที่สุพรรณไหน ไม่มี ผมก็ มันไม่มีมันก็พูดให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
พี่ขอโทษแตงโมตอนนี้เป็นไงครับผม
เนี่ยมึงทิ้งเอาไว้ให้กูนั่งหน้า มึงทำให้กูหน้าเหลือแล้วกูก็นั่งอยู่ของกูอย่างนี้ แล้วกูก็คิดไปไกลไปใหญ่ไปโตเลย
เอาวันนี้